สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในวิชาภาษาไทยนะคะอ่าเราจะเรียนหนังสือเล่มนี้นะคะ เห็นไหมคะ เรียนตามหนังสือเล่มนี้นะคะ หลักภาษาและการใช้ภาษาไทยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็จะสอนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องสระอูนะคะ สระอูอ่า สระอูเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่หน้าที่ สามสิบสอง ถึง สามสิบสาม นะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าแรกกันเลยนะคะ สระอูนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านสระอูกันนะคะ คุณครูก็จะอ่านนิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปูให้นักเรียนฟังก่อนนะคะอ่ะในนิทานนี้ก็จะอยู่ในบัญชีคำพื้นฐานนะคะ ภาษาไทยเล่มนี้นะคะ จะอยู่ใน ส่วนท้ายๆนะคะ ต่อจากนิทานเรื่องม้าอารีนะคะ แล้วก็ มีในหนังสือเล่มนี้นะคะ เพราะว่าเราเรียนตามในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะอยู่หน้าที่ สามสิบสอง ถึง สามสิบสาม นะคะ เมื่อเราเรียนสระครบแล้วเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดสระอูนะคะ เราจะทำให้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่หน้าที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ นะคะ ไปหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะ คุณครูก็จะอ่านนิทานให้นักเรียนฟังนะคะ อ่ะ นิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปู เช้าวันหนึ่ง แม่ปูพาลูกปูเดินหาอาหารอยู่บนเลน แม่ปูเห็นลูกปูเดินคดไปคดมา แม่ปูไม่ชอบที่เห็นลูกปูเดินอย่างนั้น แม่ปูจึงเดินเป็นตัวอย่างให้ลูกปูดู ลูกปูดูแม่เดินอย่างไม่กะพริบตา แล้วพูดว่า แม่ก็เดินคดไปคดมาเหมือนกันนี่จ๊ะ แม่ปูจึงรู้ตัว ว่าตนเองก็เดินไม่ตรงเช่นเดียวกัน มันรู้สึกละอายใจมาก ค่ะ คุณครูก็ได้อ่านนิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปูให้นักเรียนฟังแล้วนะคะ คุณครูมีคำถามเล็กๆให้นักเรียนคิดกันนะคะว่า จากนิทานที่ได้ฟังนะคะ พ่อแม่ของนักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนในเรื่องใดบ้างนะคะ อ่า หน้าต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนฟังนิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ เห็นไหมคะ เล่มนี้แบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์แล้วนักเรียนช่วยกันตอบเกี่ยวกับนิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปูนะคะ แม่ปูไม่พอใจลูกปูเรื่องอะไรอ่าเรื่องอะไรคะ อ่าการเดินนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ลูกปูเดินอย่างไรอ่า เดินอย่างไรคะ ลูกปูในภาพ มันจะมีภาพให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ให้นักเรียนเดินอย่างไรคะอ่าคดไปคดมานะคะ ลูกปูเดินคดไปคดมา ต่อไปข้อที่สามนะคะ เรื่องนี้ตรงกับข้อใดอ่าเรื่องนี้ตรงกับข้อใดแม่ปูกับลูกปูเนี่ยนะคะ ตรงกับข้อใดก็จะมีช้อยสามตัวเลือกก็จะตรงกับข้อนี้นะคะ ผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างของเด็ก อ่าถ้าผู้ใหญ่ปฏิบัติตัวดีเราก็ทำตามผู้ใหญ่ที่ปฏิบัติตัวดีนะคะอ่า ผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างของเด็กนะคะ เดี๋ยวคุณครูสอนสะกดนะคะ ผออูผูผูไม่โทผู้หอยอไอใหญ่ใหญ่ไม่เอกใหญ่ปอเอนอเป็นบอแอบอแบบอยอางอยางยางไม่เอกยางขอองอของดอเอกกอเด็กผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างของเด็ก อ่ะนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัด เล่มนี้นะคะอ่าอันนี้สำหรับคำถามนี้ก็จะอยู่หน้าที่ยี่สิบหกนะคะ หน้าต่อไปเลยนะคะ อ่า อันนี้เราจะมาเรียนตามในหนังสือภาษาไทยแล้วนะคะความรู้เรื่องสระอูความรู้เรื่องสระอูนะคะสระอูเห็นไหมคะอ่าสระอูอ่าสระอูเป็นสระเสียงยาวนะคะสระอูเป็นสระเสียงยาวจะออกเสียงยาวมากเลยอูอ่าสระอูนะคะจะเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นนะคะเห็นไหมคะอ่าคอควายนี่คือเขาเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะนี่คือสระอูเห็นไหมคะตัวนี้นะคะอ่าถ้ามีพยัญชนะสองตัวพยัญชนะต้นสองตัวนะคะก็จะเขียนไว้ข้างล่างตัวที่สองนะคะอย่างเช่นคำว่าคอรออูครูนะคะอ่าสระอูเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นนะคะ ตัวคูคูวิธีการเขียนสระอูนะคะนักเรียนดูเลยนะคะเริ่มจากเลขหนึ่งเห็นไหมคะปึ๊บลากลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่านี่คือสระอูเขียนอีกรอบนะคะ หน้าต่อไปนะคะ ฝึกสะกดคำสระอูอ่าเดี๋ยวคุณครูจะสะกดไว้เลยนะคะเพราะว่านักเรียนหลายคนอ่านได้แล้วดออูดูสะกดว่าดออูดูคูสะกดว่าคออูคูปูสะกดว่าปออูปูนะคะต่อไปนะคะ อ่าอันนี้เริ่มมีวรรณยุกต์มีตัวสะกด แล้วนะคะอันนี้คือวรรณยุกต์ไม้เอกเห็นไหมคะนี่คือไม้เอกอันนี้เห็นไหมคะ อันนี้คือตัวสะกดอันนี้พยัญชนะต้นปอปาอันนี้สระคือสระอูอันนี้นอนหนูคือตัวสะกดนะคะ ปออูปูอ่าเดี๋ยวคุณครูปูอันนี้อ่านว่าปูนะคะสะกดว่าปออูปูปูไม้เอกปูอ่าต่อไปนะคะ ปูนสะกดว่าปออูนอปูน อันนี้นะคะปลูกอ่าปลูกต้นไม้นะคะสะกดว่าปอลออูกอปลูกอ่าในที่นี้หมายถึงปลูกต้นไม้นะคะ ฝึกสะกดคำสระอูต่อนะคะสระอูเห็นไหมคะเดี๋ยวนักเรียนสะกดพร้อมครูเลยนะคะเพราะว่า จะได้อ่านไปพร้อมๆกันนะคะถ้านักเรียนคนไหนยังสะกดไม่ได้นักเรียนก็ฟังครูรอบแรกแล้วก็กอกลับมาแล้วก็สะกดพร้อมครูรอบที่สองนะคะ งออู งู พออู ภู รออู รู หออู หู ฟออู ฟู ปออู ปู ปูไม้เอก ปู ออู อู อูไม้เอก อู คออู คู คูไม้เอก คู่ ซออู ซู ซูไม้เอก สู้ สออู สู สูไม้เอก สู่นะคะนักเรียนออกเสียงดีๆนะคะปออูปูปูไม้เอก ปู ออูอูอูไม้เอก อู คออูคู คูไม้เอก คู่ ซออูซู ซูไม้เอก สู้ สออูสู สูไม้เอก สู่ นักเรียนลงคำให้ถูกต้องนะคะ กออูกูกูไม้โท กู้ ตออูตูตูไม้โท ตู้ บออูบูบูไม้โท บู้ ออูอูอูไม้โท อู้ สออูสูสูไม้โท สู้นะคะ ผออูผูผูไม้โท ผู้ รออูรูรูไม้โท รู้อ่าต่อไปอันนี้จะมีพยัญชนะต้นดอเด็ก แล้วก็สระแล้วก็ตัวสะกดนะคะ เราจะออกเสียงพยัญชนะต้นแล้วก็สระแล้วก็ตัวสะกดนะคะดออูดอดูดสออูดอสูดฝออูงอฝูงหอมออูหมูหมูไม้เอกหมู่ พอลออูพลูคอรออูครูหอนออูหนูปอลออูกอปลูกนะคะ ฝึกสะกดคำสระอูต่อนะคะ จะต่อจากหน้าเมื่อตะกี้นะคะ มีสระอื่นปนมาด้วยนะคะพออะนอพันผออูกอผูกพันผูกลออูกอลูกรออะกอรักลูกรักพออเพาะสระอนะคะ ปอลออูกอปลูกเพาะปลูกถออูกอถูกตอองอตองตองไม่โทต้องถูกต้องกรออะกระดออูกอดูกระดูผออูกอผูกชอเอือกอเชือกผูกเชือกนอโอมอนมบออูดอบูดนมบูดสออูตอลอสูตรคออูนอคูณสูตรคูณดออึงอดึงดออูดอดูดดึงดูด พออูดอพูด มออากอมาก พูดมาก ลออูกอลูก สออูบอสูบ ลูกสูบ ซออูบอสูบ ผออมอผอม สูบผอมนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มยากขึ้นมาหน่อยนึง จะมีสระอื่นมาปนด้วย นักเรียนค่อยๆฝึกไปกันนะคะ ฝึกอ่านประโยค อ่า เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านประโยคกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนอ่าน คุณครูจะสะกดให้ฟังแล้วก็จะอ่านเป็นคำนะคะ นักเรียนดูซ้ำๆบ่อยๆก็ได้นะคะ นักเรียนจะได้อ่านได้นะคะ นอองอนอง นองไม่โทน้อง ดออูดู ทอลอโอโทร ทออะสอทัด นอหนูตัวกลันนะคะ นี่คือตัวกลัน น้องดูโทรทัศน์นะคะ ปออูปู ชออวยอช่วยช่วยไม่เอกช่วย มอแอแม่แม่ไม่เอกแม่ ถออูถู บออานอบานบานไม่โทบ้าน ปูช่วยแม่ถูบ้านนะคะ ต่อไปนะคะ คุณอ่ะคออุนอคุณ คอรออูครู สออนอสอน บออัวกอบวก ลอเอขอเลข คุณครูสอนบวกเลขนะคะ ปลออาปลา ทออูทู หอนออาหนาหนาไม่โทหน้า ตออาตา มออูมูมูไม่เอก มู่ ทออูทูทูไม่เอก ทู่ ปลาทูหน้าตามู่ทู่นะคะสำหรับหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ เนื้อหาที่เราเรียนนะคะ ก็จะเป็นสระอูนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม ของหนังสือเล่มนี้นะคะ เล่มนี้เลยหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย เราสามารถไปอ่านทบทวนได้ในเล่มนี้นะคะ แล้วอ่ะนักเรียนเมื่อดูคลิปวิดีโอจบแล้ว นักเรียนทำแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ หน้าที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ นะคะ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสระอูทั้งหมดเลยนะคะ ยี่สิบหกถึงสามสิบ นะคะ อ่ะ แล้วก็มีเล่มนี้อีกหนึ่งเล่มนะคะ อ่ะ เล่มนี้ให้นักเรียนเปิดอ่าน ไม่ใช่เปิดอ่านสิ ให้นักเรียนเปิดไปหน้านิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปูนะคะ จะต่อจากสระอีคือม้าอารีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่ปูกับลูกปูนะคะ ให้นักเรียนวงกลมคำที่เป็นสระอูนะคะ ในนิทานเรื่องนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ